สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมมื้อนี้บ่าวตุ้มพาพี่พาน้องมาหาเลาะยิงหนูเด้อพี่น้องสั่นตอกแอ้วหนูครับผม สิลองแอ้วลองเบิ่งนำล่ะพี่น้องหัดแอ้ว เข้าอยู่เด้พี่น้องเสียงแอ้วบ่าวตุ้มแต่ว่าใจบ่ยาวเนาะ ไปไปลองเบิ่งกันครับ ถ่ายๆป่าอ้อยนี่เป็นจั่งใด กำลัง <laughs> กระดูกกรอบเนาะพี่น้องเนาะยิงไว้ก่อนครับตัวแรกเนาะ ก็บ่าวตุ้มก็สั่นตอกแล้วมันก็ออกมาโดนแล้วล่ะหาบ่เห็นนะครับก็เลยลอง แอวลองเบิ่งเนาะครับ <laughs> สั่นตอก สั่นตอกมาโดนแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่ามาแล้วแล้วบ่โผล่จักเที่ยเนาะครับ หนู บ่าวตุ้มก็เลยลองแอวลองเบิ่งเนาะพี่น้อง จีบเที่ยแรกฮอดฮอดเลยเด้อแต่ว่าหาตัวบ่ทันพ้อครับจีบอีกลองเบิ่งเที่ยหนึ่งก็โผล่มาก็ยิงเลยครับ เป็นหนูน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ยิงไว้ก่อนครับผมยิงเอาหมานพี่น้องถ้าบ่ยิงก็ตัวแรกก็บ่หมานนะครับ ไปครับไปไม้ต่อไปครับไม้หนิม โอ้พี่น้อง สามทุ่ม สามสิบแล้วนะครับสามทุ่มครึ่งแล้วครับ พ่อหนูหน่อยโตเดียวพี่น้อง แอวยิ่งจ่อยตัวนี้เนาะสั่นตอกก็มาแล้วแล้วมันหมุนบ่เห็นเนาะครับก็เลยลองแอวลองเบิ่งเนาะครับ ยิ่งเอาหมานว่าสั่นโอ้ยบ่ได้คู่เลย ได้ตัวเดียวนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ มันเป็นป่าเขาอยู่นะครับหม่องบ่าวตุ้มมาหาสันมันหนูยังบ่ ยังบ่เข้าตอกนะครับ พี่น้องล่องไปจั่งซั่นล่ะ ล่องเปิดฤดูกาลให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้บ่าวตุ้มเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สั่นตอกยิ่งหนู สวัสดีครับ